พาเดินเล่นในรีสอร์ทค่ะ บรรยากาศยามเย็น แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ดีค่ะ สะอาด นี่ ฮะ <laughs> พาเดินเล่น สาธุยังก่อนลูก สาธุก่อน เห็นช้าง เห็นช้างแล้วรีบวิ่งมาเลย ทูจ้าก่อนลูก ทูจ้าก่อนนะ ไป ไปตรงอื่นกัน ไหนเราไปดูรอบๆกันแป๊บนึง นู่นๆๆไปดูนู่นกันเถอะ ไป ไม่ไปเหรอ นี่ อยู่ในสวนป่ายาง